เป็นยังไงครับเริ่มต้น
ก็เริ่มต้นนี่ตอนตื่นมาตอนเช้า จะรู้สึกมัน ทั้งข้อมือแล้วก็นิ้วมือมันจะขัดนะคะ มันจะขัดแล้วก็การลุกขึ้นยืนจากเตียงเนี่ยจะรู้สึกว่ามี ปวดเข่าลุกขึ้นยืนแล้วก็ยังต้องเหมือนจับขอบเตียงไว้แล้วก็กว่าจะลุกเดินได้เป็นอยู่หลายวันก็ ไปหาหมอ หมอก็บอกว่าตอนแรกก็ยังไม่ได้ตรวจละเอียดบอกอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะออกเอ็กซ์ไซส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ให้ยาแก้ปวดธรรมดาให้ทานแต่บอกว่าเราก็ไม่กล้าทานมากพอรู้สึกว่าดีขึ้นก็หยุด แต่หลังจากนั้นไปมันก็ยังเป็นอยู่อีกตอนหลังก็เลยไป พบคุณหมอเพื่อนแนะนำให้ไปพบก็เลยเจาะเลือดตรวจละเอียดเลยทีนี้ก็เลยมาทราบว่าเป็นรูมาตอยด์
ครับ อ
ค่ะรูมาตอยด์ค่ะ
ืม ตอนนั้นนี่คือปวดขนาดไหน
ก็คืออย่างตอนเช้ามาเนี่ยมันจะ
ปวด
ข้อมือ
พับไม่ได้กำไม่ได้
ก็กว่าจะอย่างนี้แบมืออย่างนี้ได้นะคะ
หยิบของได้ไหมฮะ
ค่ะของนี่หนักๆจะยกไม่ค่อยได้ จะรู้สึกเจ็บตามเริ่มมีตามข้อนะคะข้
อืม ข้อศอก
อศอก เริ่มจากข้างขวาก่อนเดี๋ยวมาข้างซ้ายแล้วก็เข่าเนี่ยค่ะจะ
โอ้ไปถึงเข่าด้วย
ด้วยค่ะลงเข่าด้วย
คือข้อต่อของ
คือตามข้อเนี่ยจะมีการอักเสบ
อาจารย์ครับข้ออักเสบรูมาตอยด์เกิดจากอะไรครับ
สาเหตุจริงๆยังไม่ทราบนะคะ
ครับ
บางทีเขาก็บอกว่า พันธุกรรมก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่ง
อืม
อีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะติดเชื้อบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสอะไรเนี่ยนะคะ
ครับ
มันอาจจะมีที่ว่าติดเชื้อนานๆเข้าแล้วมันก็เป็นสาเหตุอะไรเนี่ยเพราะ
ค่ะ
ครับ
ร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาต่อต้าน
อืม
ในบริเวณข้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับแล้วถ้าทิ้งเอาไว้นาน
ทิ้งเอาไว้นานๆก็จะเป็นสาเหตุของการพิการได้
ๆอ๋อ
นะฮะเพราะว่าข้อมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆเพราะการอักเสบมันทำให้ข้อเสื่อม
ครับ อืม
พอข้อเสื่อมข้อก็จะผิดรูปใช่ไหมครับร่างกายก็จะซ่อมแซมแต่การซ่อมแซมเนี่ยมันสร้างพังผืดขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดกระดูกงอกอะไรขึ้นมาข้อก็จะผิดรูปแล้วก็ต่อไปก็ มือก็จะบิดเบี้ยว
นิ้วมันจะไม่ตรง
นิ้วจะไม่ตรงมันจะเป๋ออก
เออ ครับ
หงิกงอแล้วหลังจากนั้นก็จะทำงานไม่ได้เลยก็คือพิการเลย
หยิบจับไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ แล้วก็ข้อเข่านี่ถ้ามันเสื่อมมากขึ้นมากขึ้นเข่าก็จะโค้งออกข้างนอก
โก่งออก
ค่ะ
อืมคุณหมอบอกอย่างนี้ไหมครับ
มันก็
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ได้ไปศึกษาลองอ่านดูจากการที่ว่า
ครับ
เป็นสำหรับโรครูมาตอยด์เราก็ตกใจเหมือนกันว่าตายแล้วเราก็กลัวเหมือนกันนะคะนี้ก็พยายามรักษามีอะไรรักษาจนเมื่อ
อืม
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
อ่า
เดือนตุลาก็มาพบกับพี่สมาชิกที่นี่คุณพรพิมล
ครับ
ก็ได้นั่งคุยกันแกก็แนะนำบิมเลยก็สนใจขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
อืม อืม เดี๋ยว 10 ปีที่แล้วเนี่ยก็รักษา
ก็ อ๋อยังอันนี้นี่ไม่ไปก็รักษาไปคุณหมอก็ให้ยาบอกว่าเมื่อปวดเมื่อไหร่
ก็กิน
ก็ทานยาแก้ปวดตัวนี้แต่ยาแก้ปวดเนี่ยต้องทานคู่ไปกับ เคลือบกระเพาะ เราก็ทราบทันทีแล้วโอ้
อ๋อ
มันมีต้องมีทั้งเคลือบกระเพาะแล้วก็เวลานั่นก็จะคอยไปตรวจสม่ำเสมอนะคะไปตรวจก็ยังนับว่าโชคดีก็คือว่าเราก็พยายามมีอะไรที่ว่าอะไรดีก็เอาลองแต่ตอนนั้นก็ได้แก่ยาที่รักษาแต่เราจะไม่ทานมากเพราะเราก็ห่วงเหมือนกันเพราะว่ามี
อ่ามีผลข้างเคียง ครับ อืมอืม อืมอืมอืม
เคลือบกระเพาะเข้าไปด้วยนี่มัน
อ่าก็คิดแล้วล่ะว่าน่าจะอันตราย
ก็ต้องทานพร้อมอาหารตลอดเวลา
ครับ
นะคะหลังจากนั้นก็ มาเรื่อยมาอย่างเงี้ยค่ะจนมาเมื่อ5 ปีหลังก็ได้มาเปลี่ยนหมออีกท่านหนึ่ง
อืม
เช็คอีกทีอีกกลัวอีกว่าเราจะยังนั่นไหม
ยังเป็นอยู่ไหม
ก็ยังยืนยันว่ายังใช่โรคนี้อยู่
อ๋อแต่มันไม่ลุกลามไปใหญ่
แต่ว่า ไม่ลุกยังไม่ลุกรามค่ะ
ครับ
แต่ก็หมอบอกต้องระวังแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกอะค่ะทีนี้พอมาปลายปีที่แล้วเนี่ยค่ะอย่างที่เรียนว่า มาพบกับคุณพี่ที่นี่คุณพรเพียงก็แนะนำคุยกันก็สนใจขึ้นมาทันทีแล้วมาศึกษาว่าเอ๊ะมันมีโรคที่เราเป็นอยู่ด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะคือรูมาตอยด์ข้อเข่าอักเสบอะไรนี้ก็เริ่มเข้ามา เป็นสมาชิกแล้วก็มาเข้าฟัง ด็อกเตอร์
เริ่มทาน
แล้วก็เริ่มเลยค่ะวันแรกเลยก็คือเอาสีชมพู3 เช้า3ก่อนนอน
โอ้นี่เต็มแม็กเลยนะฮะ
ก็คือเริ่มเพราะเราทราบว่าเอ๊ะแล้วคืออย่างเป็นอาการอย่างเงี้ยนะคะอย่างตอนเช้าเนี่ยถึงแม้มันจะช้าๆแต่มันก็มีอาการตอนเช้าตลอดเวลา เข่าเนี่ยจะเคยไปออกกำลังเดินพอเดินได้นิดนึง กลับมาเริ่มแล้วค่ะ จะปวดต้องเอาขาขึ้นเอาเข่าเอาน้ำมันนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปวด อืม
จะมีอาการแบบนี้นะคะ
อ่าฮะ
ก็เอ๊ะมันก็เลยนั่นพอเริ่มมาใช้บิมสีชมพู
ครับ
ทาน3 3ไป ก็
สักเท่าไหร่ฮะ
ทานหมดไปได้ ขวดกว่าๆพัฒนาการพัฒนาจะเห็นเลยค่ะ
ขวดกว่าๆก็เกือบครึ่งเดือน อ่าฮะ
ว่าจากเข่
อืม
าเนี่ยที่พอลงจากเตียงเนี่ยจะต้องยืนแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยเดินก็ลุกได้เร็วเลย
เดิน พรวดเลย
พรวดเลยค่ะพรวดแล้วก็ค่อยเดินเดินอะไรนี่เดินจนตอนหลังเนี่ยไปเดินออกกำลังสวนหลวงร.9บ้านอยู่ใกล้
ครับ
หลานต้องบอกให้หยุดรอ
ชะลอหน่อยโอ้เครื่องแรงนะเนี่ย
เดินทีนี้เดินแบบรอบเดียวจบ
นี่แค่ 10 กว่าวัน
หลังจากที่ทานไปแล้วกว่าครึ่งใช่ค่ะเดินแบบ
ถูกไหมฮะเออ ทานสูตรอย่างเดียวมีน้ำด้วยไหมฮะ
น้ำผสมตอนหลังมาคุยกับดร.บอกน้ำต้องประจำ
อ๋อ
น้ำมังคุดต้องประจำ
มีน้ำมังคุดเข้าไปด้ว่ย
ซึ งพอทานน้ำมังคุดไปด้วยแล้วเนี่ยเห็นผลมากเลยค่ะก็คือดูมันพัฒนาแบบเร็วขึ้น
ทานยังไงของคุณแหม่มทานน้ำ
เช้าครึ่งหนึ่ง
เช้าครึ่งซอง
น้ำมังคุดใช่ค่ะ
ก่อนอาหาร
ก่อนอาหารค่ะ
และแคปซูลตอนไหนฮะ
แคปซูลตอนนั้นที่เริ่มเป็นยังเป็น3นะคะ
อ่า
ค่ะแล้วก็ก่อนนอน
10 กว่าวันอาการดีขึ้น
ยังทาน ดีขึ้นเลยทีนี้พอดีขึ้นเดินก็เร็วขึ้นจากการปวดเข่านี่มันพัฒนาได้ดีมากๆเลยจากมีสตีฟมีเจ็บมีอะไรนี่ก็จะดูบรรเทาเยอะ
อืม ครับ
และจากข้อศอกนะคะข้อศอกที่เคยจะยกอย่างนี้หรือจะยกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันเคยเจ็บมันจะเบาบางลงไปเบาไปเรื่อยๆ
อืมอืม
ข้อมืออะไรยกของอะไรพอได้แล้วโดยเฉพาะบันไดขึ้นนี่ ตอนนั้นขึ้นรถไฟฟ้าไงคะโอ้โหทรมานสุดๆก่อนใช้นี่นะคะ
ครับ มี พอดีขึ้นแล้วมีกลับไปหาคุณหมออีกสักรอบไหม
มีค่ะมีเพราะว่ายังต้องนะคุณหมอนัดตรวจ
เพื่อไปตรวจดูซิ
เลือดแล้วก็ตรวจข้ออักเสบ การข้ออักเสบคุณหมอบอกไม่มีเลยลดลงข้ออักเสบในตามกระดูกไม่มี
สาเหตุก็เพราะว่าในร่างกายของเราเนี่ยเม็ดเลือดขาวมีการหลั่งสาร 3 ตัวนี้เยอะเกินไป TNF alpha interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 มันมีมากเกินไป แล้วก็ จริงๆ พอมีมากเกินไปก็เหมือนกับอาการแพ้ภูมิตัวเองอะ่ะ มันก็ทำให้เกิดการอักเสบตามข้อเข่านะครับ สีชมพูของเรากินเข้าไปแล้วนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนี่คือผลจากการกิน 4 แคปซูลต่อวัน เปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้งนะฮะสีเข้มก็คือกินแคปซูลของเรา กับกินแคปซูลแป้งสีชมพูอ่อนนะครับ ตัวที่มีปัญหา ทั้ง 3 สารเนี่ยฮะที่เป็นมีลูกศรชี้นะครับ เอาดึงออกมาให้เห็นชัดๆนะฮะนี่คือคนที่กินแป้ง
คือไม่มีผลอะไรเลย
ครับไม่มีผลอะไรก็จากเป็นมาตรฐานนะครับ
ครับ
ตัวนี้สร้างแค่นี้เอง แค่นี้เอง แค่นี้เอง เพราะฉะนั้น สารที่เป็นปัญหา มันสร้างน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาอยู่เนี่ยซึ่งมีสาร3ตัวสูงมากก็ยังจะถูกดึงลงมาให้อยู่ภาวะปกติได้แน่นอนนะครับ
ครับ
แล้วก็ชัดเจนเมื่อการลดลงของสาร3ตัวนี้ สิ่งที่ตามมาไอ้ความรุนแรงของการแพ้อาการแพ้ภูมิตัวอื่นๆนะอย่างเช่น SLE รูมาตอยด์นะรูมาตอยด์ก็หนักกว่าอาการก็หนักกว่าปวดมากกว่าซะด้วย เพราะฉะนั้นก็จะเสื่อมก็จะหายไปด้วยนะครับ SLE ทั้งหลายแหล่ผื่นคันตามผิวหนังก็ที่เป็นต้นเหตุเดียวกันมันก็จะหายไปด้วย
ทุกวันนี้ไม่ปวดไม่เจ็บ
ค่ะ ดีขึ้นเลยค่ะดีขึ้น้ขึ้นเยอะอย่างเช้าตื่นมาก็รู้สึกสดชื่น
โอ เยี่ยมเลยนะฮะ
แล้วอาการที่อย่างนิ้วเคยที่นั่นก็สามารถได้
ได้เต็มที่เลยครับ
เยอะเลยค่ะได้เต็มที่เลยค่ะ
ครับ
ปกติทุกอย่าง
ยกของหรือว่า เดินขึ้นบันไดก็สะดวกขึ้นเยอะค่ะสะดวกขึ้นเยอะ
อืม อืม ครับ
เดินได้เยอะขึ้นมาก
นะฮะกลับมาเป็น
<laughs> ค่ะแล้วก็
ปกติสุข
เป็น
ปกติสุขค่ะ
มิสไทยแลนด์เวิลด์
<laughs> แล้วก็พอปรากฏพอเราทดลองกับตัวเองแล้วเนี่ยพอได้ผลนะคะ
<laughs> ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีญาติเนี่ยมีปัญหาเข่าปวดข้อปวดอะไร
โอ้
พอเราได้ผลเราก็รีบ
บอกเขา
ไปบอกเขาทันทีก็ ให้เขาทาน
อืม
ปรากฏตอนนี้ทุกคนแบบ happy มากฮะแล้วก็เป็นสมาชิกต่อแล้วก็มาใช้ตัวนี้ต่อ
ใช่ใช่
ครับ
เรื่อยๆแล้วตอนนี้ก็แนะนำน้ำมังคุดน้ำอะไรไปเรื่อยๆ
โอเค ครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณ
ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
คุณแหม่มคร
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ับ
ค่ะ